นี่นะครับ ลูกค้าถามว่าลมสามสิบดังหรือเปล่านะครับ ก็บีบแค่ๆก็ดังนะครับ ลมน้อย นะครับ อาจจะไม่ลั่นมากนะครับ เหลือยี่สิบแล้ว มาดูกัน เริ่มไม่ดังแล้ว ลมห้านะครับผม เปิด สวัสดีครับ ผมลาน Khompet นะครับ วันนี้จะมาส่งแต่ให้กับช่างโบ้นะครับ จากเพชรบูรณ์ แล้วก็คุณธนาพักษ์นะครับ จากพัฒนานิคมลพบุรีนะครับผม นะครับเก็บปลายทางตัวนี้ สิบสองโมกับยี่สิบสี่โมนะครับ เอ่อบางทีลูกค้าซื้อแต่มาจากที่อื่น แล้วก็มาถามผมนะครับ ว่าทำไมแต่มันดังมัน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 ดังไม่ดีมันไม่ดังอย่างนี้นะครับ บางทีก็เป็นแบรนด์รองแบรนด์อะไรนะครับ มาถามผมผมก็ไม่ได้บอกอะไรนะครับ เพราะว่ามันหลายปัญหานะครับ เรื่องแต่นะครับ ผม บางทีผมพูดไปแล้วก็ แต่ว่าผมไปพูดอ่า ไม่ดีให้ แบรนด์นั้นแบรนด์นี้นะครับ แต่ว่ามันมันผม ถามผมผมก็ไม่รู้นะครับ เพราะว่าถ้าเป็นแต่ซื้อจากผมไปผมลองให้นะครับ ถึงจะเป็นแต่เดิมผมก็ลองไปให้นะครับ แล้วก็มาถ่ายคลิปอย่างนี้ บางทีผมก็ไม่ได้ลงคลิปนะครับ แต่ถ้าลูกค้า request เข้ามาหรือว่าเป็นแตโม สูตรที่มันราคาตึงๆหน่อยผมก็จะเอามาลงคลิปให้นะครับ ผมเพื่อเป็นหลักฐานนะครับ บางทีของมันดีไม่ดีมันมัน มันต้องดูราคาด้วยนะครับ ผมก็จะพูดเสมอว่าดีที่สุดในราคานี้นะครับ ของ จริงๆของแบรนด์รองก็ดีนะครับ เพราะว่าราคาถูก นะครับ ก็ดีดีคนละแบบกัน บางทีแต่เดิมๆเลยไม่ได้โมบางทีมัน เสียงมันไม่ดีบางทีมันก็เป็นที่หลายอย่างนะครับ เหมือนในขอบตรงนี้นะครับ ถ้ามันไม่เนียนตรงนี้เหมือนฝาสูบนะครับ ฝาสูบมันโก่งนิดหน่อยรถมันก็กำลังตกแล้วนะครับ บางทีมันก็เป็นที่ตรงนี้นะครับ หลายปัญหานะครับ เรื่องแต่ดังไม่ดี หลายปัญหาเรื่องโซลินอยด์เรื่อง ลมเรื่องฝุ่นเรื่องอะไรอีกนะครับ หลายอย่างครับ ผมตอบไม่ได้นะครับ มาโทรมาถามผมผมก็ไม่รู้หรอกครับ แต่ถ้าท่านไปดูคลิปก็ไล่หากันเอามันก็จะพอเข้าใจนะครับ เรื่องแต่ นะครับ ผมไม่ได้หวงวิชานะครับ ผมก็บอก
ใส่ลมแจก
วิธีการติดตั้งวิธีการใส่กันอะไร ผมบอกหมดนะครับ ร้านอื่นเขาไม่มาพูดหรอกนะครับ
รู้หรอกถึงอย่างเนาะขึ้นเขาว่าวิดพอดีเป็นยังบุญ
บางร้านเขาก็
มันมีแจกการเขา
พูดแค่ว่าโอ้ขายดีขายอะไรเขาไม่มีเวลามาลงคลิปนะครับแค่ถ่ายคลิปเขายังไม่มีเวลาให้นะครับ
งานเขา
ร้านอื่นนะครับ
มุงแต่มุงแต่
แต่ของผมผมก็ทำบางทีผมก็ไม่ได้ลงนะครับ
แต่ก็ไม่ใช่เขา
หลายปัญหานะครับ เรื่องแต่
ห่อนเยอะ